สวัสดีครับเมนูแนะนำบายกิติครับวันนี้กิติอยู่นี่จังหวัดสุราษฎร์ครับสุราษฎร์เขาเรียกว่าบ้านดอนครับ เมื่อกี้มาทางเซ็นทรัลน่ะเซ็นทรัลโลตัสอ่ะถนนสี่เลนเป็นถนนตัดที่จะไปออกสนามบินนะนี่มาเจอร้านอาหารเลยข้าวแกงบ้านๆร้านลุงผู้ใหญ่ครับโอ้โหร้านนี้คนเยอะเลยนะอ่ะดูบรรยากาศรถจอดข้างหลังผมนี่นี่นะรถจอดจอดฝั่งนู้นก็เดินมาได้นะจอดฝั่งถนนฝั่งนู้นก็เดินมาฝั่งนี้ได้ด้วยนี่ฮะร้านชื่อว่าข้าวแกงบ้านๆร้านลุง ผู้ใหญ่เดี๋ยวเราไปดูด้านในร้านดีกว่านะฮะแล้วบรรยากาศดู <laughs> ดูเดินทางเดินก็ทำทางเดินแล้วยกพื้นสูงขึ้นมาได้บรรยากาศเราไปด้านในรถจอดก่อนนะฮะดูรถจอดก่อน
ดูดีกว่า
นี่ บอก ข้าวแกงบ้านๆร้านลุงผู้ใหญ่ อยู่ใน เขาเรียกอยู่ในสุราษฎร์นะแต่มันเป็นทางที่วิ่งมาจาก ห้าง อืม อ่าโรบินสันนะเซ็นทรัลน่ะสายในอ่ะที่จะออกไปทางไอ้ ตรงนั้นจากนั้นตรงแรกแยกท่าคูบอ่ะ ออกไปทางไอ้สนามบินน่ะดูโหนี่บรรยากาศดูร้านทุกคนนะ นี่ ทางเดินนะทางเดิน ได้บรรยากาศเลยนะคนไหนผ่านนักท่องเที่ยวผ่านนะแวะผ่านเลย ผ่านมาที่ร้านนี้นี่ทางเดินเข้ามานะเขาก็ทำซุ้ม ซุ้มเนี่ยยกยกสูงขึ้นมาเฮ้ยฮะนี่คือร้านข้าวแกงคนใต้นะ อันนี้ฝากเพื่อนๆนักเดินทางเลยนะเวลามา มาที่ร้านขอซูมนิดนึง ขออนุญาตเจ้าของร้านอ่าเดี๋ยวนะได้บรรยากาศนั่งแบบยกพื้นขึ้นมาเดี๋ยวเราไปด้านในนะ อย่าลืมนะดูช่องเมนูแนะนำแล้วอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยครับนี่จะเจอเจ้าของร้านนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจอเจอร้านอะไรนี่
ร้านลุงผู้ใหญ่ค่ะร้านลุงร้านลุงผู้ใหญ่
แรงตายเลยเราคนตาย ฮะ ร้านลุงผู้ใหญ่
ค่ะ
แฟนเป็นผู้ใหญ่เหรอ
เป็นเป็นผู้ใหญ่
โอเคครับอันนี้คือร้านคนตายนะนี่คือบรรยากาศนะท่านผู้ชมนะโอเคนะขอพูดกลางต่อนะครับท่านผู้ชมเวลาขับรถผ่านตรงนี้ถนนเส้นนี้ก็เรียกถนนอะไร
ใส่ มันมันโดนในในเมืองนั้น
ตรงนั้นโรบินสันใช่ปะแล้วก็ต้องผ่านไปสนามบินเส้นใน
เห็นจัน
เซ็นทรัลใช่ไหม
ค่ะ
อ่าโอเคครับตรงนี้คือถนนสามขอโทษนะถนนสี่หนึ่งเจ็ดนะสี่หนึ่งเจ็ดมาดูอาหารโอ้นี่มาสายเนาะเนี่ย หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วค่ะวันนี้
นะ โอ้โหนี่นะเราซูมดูนะขอโทษนะที่เราซูมแบบนี้นะท่านผู้ชมเพราะว่า คือมาคือมาสายแล้วก็ ทุกคนนักเดินทางอาจจะรู้ นะนักเดินทางจะรู้ร้านข้าวแกงบ้านๆ ครัวลุงผู้ใหญ่ วันนี้กินโชว์เลยแล้วผมชอบอย่างร้านปักใต้เนี่ย เขาเวลา หมดกันแล้วก็มาวันใหม่นะครับวันนี้หมดแล้วขายดีครับเห็นไหม เห็นไหมลูกค้าเห็นไหมมาเนี่ยมาที่ร้านแต่ว่าอันนี้ต้องขอโทษลูกค้าด้วยเพราะ คือช่วงโควิดอ่ะเขาทำน้อยนะเพราะว่า นักเดินทางอาจจะน้อยแต่ว่าถ้ามานั่งแล้วรสชาติไม่ต้องห่วง ร้านครัวลุงผู้ใหญ่ เราแบบมาเนี่ยไม่ผิดหวังเรื่องน้ำเรื่องผักอ่ะ คนใต้มามามาร้านใต้เนี่ยผัก อย่างนี้เลย นะกินกับข้าวให้ดูน้ำพริกก่อน นี่น้ำพริก แล้วรสชาตินะโอ้โห อันนี้น้ำพริก เดี๋ยวผมกินก่อนนะจะบอกน้ำพริกอะไร อืมน้ำพริกกะปิ แล้วข้าวเนี่ยเป็นข้าวหอมมะลิ โอเคครับเป็นคลิปสั้นๆนะ คนไหนที่ดูคลิปอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับผมจะหาร้าน อ่าปักใต้อาหารปักใต้ทั่วประเทศนะครับ กิติก็เป็นคนพัทลุงนะฮะสำเนียงอาจจะหูแข็งแรงมากภาษากลางไม่ต้องห่วงเลยครับแข็งแรงมากครับไม่มีทองแดงนิดเดียวเลยครับแต่กดติดตามมานะครับถ้าช่องใหญ่ของกิติช่องบ้านที่ดินและคอนโดจะเป็นช่องไทยไทม์ชาแนล ถ้าบ้านแบบล้วนๆเลยก็คือบ้านนอกดาวชาแนลอันนั้นติดตลาดแล้ว <laughs> เดี๋ยวช่องเมนูแนะนำ by กิติเนี่ยกำลังดันอยู่ให้ผ่านเกณฑ์ของ YouTube อย่าลืมกดติดตามนะครับต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ